สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกรรมกรแบกคำสามล้อที่กินฮอดและหักแผงโอ้ยมื้อนี้บ่าวผู้ไทยมาแบบดีเจได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาแบบอันนี้เนาะสบายสบายมื้อนี้อยู่ให้อยู่หนาคือเก่าพี่น้องบ่าวผู้ไทยก็ได้มื้อนี้บ่าวผู้ไทยสิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำสร้างเนาะขุดน้ำสร้างอยู่ลาวนี่เป็นแนวเลอราคาเท่าเลอขุดน้ำสร้างอยู่ลาวนี่เขาขุดแนวเลอเนาะบ่าวผู้ไทยนี่แหละเป็นคนขุดเองพี่น้องเอ้ยขุดกับน้องเคยแล้วก็สาวเมืองสนแด้ก็สาวแม็กกี้น้องบ่าวผู้ไทยนี่แหละสี่คนพี่น้องไปเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยอันนี้ก็ผู้แก่พี่น้องสบายดีสาวเมืองสน
สวัสดีพี่น้องหนาว <laughs> พิงแดด
นั่งตากแดดก่อนพี่น้องจักหน่อยเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็ดีแนวนึงพี่น้องเป็นอิสระดีม่วนได้เงินน้อยก็ยากแต่ว่ามันม่วนเนาะ
ตกได้ไหมเฮ้ย
ตกเห็นก็แกโลด
ไว้มาอยู่ใกล้แท้พี่น้องโอ้ยแม่นพอดีบัดนี้เด้กกมักตุ่มแย่พี่น้อง
ตุ้มแย่พี่น้องเอ้ย
แตกตลอดไกลน้ำสร้างนี่ถือนี่ขันตุ่มแย่หรือว่ามามุยเนาะ
อยู่อยู่ฝั่งไทยเอิ้นมะมุยฝั่งลาวเอิ้นตุ้มแย่
โอ้ย
หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้ว่ามักตุ้มแย่คืออิหยัง <laughs>
ตอนนี้กำลังแปลงอยู่ตอนนี้
เลิกได้พี่น้อง
กำลังขุดได้สองมือพี่น้องเอ้ยนี่
เลิกไปเลย
อ้อน้ำแล้วพี่น้อง
เอาน้ำน้ำอ้อ
<laughs> เอาขู่ตักเอาขึ้นมาแล้วเลย
คนลงไปแล้วไหว
บัดลงไปนี่ก็
อ่าโอ้
ตักน้ำมันแล้วก็
นี่แหละเหตุผลนะคุณเคยเป็นแน่
ขนาดหดอะไรว่ามันจะนะ
พุทธพุทธ
ให้มันขึ้นสูง
วันนี้บ่าวผู้ไทยเป็นคนแก่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็ดีพี่น้องม่วนสบายเป็นกันเองไม่ได้
นั่นนั่นนั่น
ทุกข์ไม่ได้ยากเพราะเมื่อยแต่ก็
โอ
เศร้าเนาะ
้ยกัดกันอีละชูนี่คือชีหนาว
ฮอดเที่ยงก็นอนพักผ่อนฮอดเที่ยงก็ได้
นี่มันมาดูเขาเด้คนนี้เด้
อืม
งานคอยปลาซิวเด้อไม่เด้อ
ก็บ่ซิวบ่มัน
กะว่ากะว่า
เขาพ่อบ่าวผู้ไทยกับเพิ่นแหละไปนั้นเพิ่นหา หาหวานเพิ่นมาหวานไปเฮ็ดอันเสาเทงพี่น้องเพิ่นสิปลูกเทงใหม่ใส่เสาดินข้างแน่เพิ่นว่าพ่อเฒ่าของพ่อเฒ่านี่แหละพูนของพ่อเฒ่าโอ้อยู่ข้างอยู่ข้างโซนบ่าวน้องสาวพุ่นแหละโอ้อยู่กับกกพร้าวพุ่นแหละพี่น้องตอนนี้ก็ยาวอยู่เพิ่นสิสานกระตาเม่นทำไมบ่อันนั้นอันนี้น่ะคือกระตาเม่นพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์ก็ได้กระตาเม่นเอาไว้แก้เวลาเป็นน้ำนี่น้ำมันก็ออกก็แก้ขึ้นมาก็ไม่ได้นักสองอันสามอันมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ยตาเพิ่นเฮ็ดเฮเมอร์สงสัยเพิ่นจะไปหาตัดไม้อยู่พ่อเฒ่า
ขายเครื่องพี่น้องขายเครื่องเพื่อเตรียมสิลงสระเพิ่นสิแก่ดินกับสาวชนนี่แหละ
ทางสูงและ
น้องคอยเพิ่นเป็นคนลง
ใส่เครื่องเลยพี่น้องเต็มพร้อมบัดนี้ขนอย่างเดียว
โอนแล้วห้องไม่หนัก
ขึ้นเมื่อคืนนี่จนหกอ่ะนะหกโมงพี่น้องจนทุ่มหนึ่งนะจะได้อันเลิกขนดินนะ
เลิกโทษรู้ไหม
นี่ก็บรรยากาศ
ต่ำได้จะเตะได้ได้
สวนมะพริกพี่น้องค่ะหนทางพี่น้อง
โอ้ยบาย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งมัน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 มืดเด้พี่น้องอยากมืดบ่เห็นหง
เข้าเนาะเตะน้อยได้
หลายเติบบ่
ดันเพลงหัวเข้าพี่น้องสองข้อพี่น้อง
ขึ้นมาแล้วอืมบ่าวผู้ไทยด้านหลังหมออยู่เราเตรียมการ
เดี๋ยวทานก็ได้กี่ชาติอ๋อ
<laughs>
ว้าวใครก็ได้กี่ชาติ เจออะไรได้นะไปถึงมอเต็มประกันทอดนี่หมด วิ่งออกมาอยู่ปั๊บ
นี่พี่น้องสร้าง
ว่า
เต็มเพิ่งยังเอาได้
เฮ้ย
ฮะ
มันบ่มีไฟไฟสิเทิงไฟ
จะไปนั่น
เอ้าจะไปเฮินนั่งนั่งกันอยู่
ลูกตักเอาตักเอา
เออกระตั้ง
เจ้าก็มาตักช่อยป้า
ได้
โบตักที่ดึกมีตัก
มึงอย่าว่ากูหุ่นได้มึงชู้กูไม่ได้ได้อยู่ลุงอะไร จะไปฮึกกว่าไม่ก็จนไม่เอากะฮัก
ลูกบอก บอกตักน้ำเด้อลุง ว่าไรอยู่นอนปี้ แต่ว่า บอกเลยแต่เช้ามึงตักน้ำตักน้ำ ว่าไร
กูกัดกูกัดพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย
เอาโหอันนั้นมาใส่มันเปลี่ยนนี่รถฟักคนบางพี
ทีนี้เด้อ ซีมเบิ่งแล้วบ่ บ้านได้ซุ่ม
<laughs>
ยังไม่ได้ชิม
อาชีพไหมกูอยากถือได้อาชีพก็ยากเต็มท้อง
ฮะ
ว่าอย่าถือ
ที่ก็อยากถือได้อาชีพ
ไปพี่น้องอ่ะ ใส่ครับกับพี่น้ำเบิ่งน้ำ
นักนี่บอกนักได้ ฮะ
นะ เชียว
เออ
แบบง่ายได้พี่น้อง
มันก็ไม่ได้เลิกได้ทางนะมันไม่ได้เลิกทางนั้นเบิ่งอะนะนะเราพูดคือเลิกนิ่งเลยนะ
มันอยู่ที่หัวโพนบ่
ก็คือยืนฝั่งนี้มันง่าย
อืม
ฮะ
ยัง
คือเราฝั่งนี้อย่างครับครับว่ามัน
โอ้โหดมาพริกแล้ว
เอาเว้ย
ตอนนี้กำลังแก้ดินพี่น้องเอ้ยมาเด้อแก้ดินลำบากผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้ออืมกระตาเม่นกับมักใหญ่พี่น้องเอ้ยหลังจากตักน้ำมันแล้วก็แก้ดินพี่น้องตากล้องไม่ได้กะเบาแมนเบาแมนเป็นตากล้องให้แล้วตกอีกแล้วพี่ยิงอำลำอำลำลงพี่น้องเอ้ยทาก่อน
อยากและสางอันอยากและสาง
นี่มามาบอกใกล้ๆอืมเห็นอยู่บ่พี่น้องกล้องสิ
ไอ้นี่ว่าเสือสีเหลืองๆ
เห็นแต่เซอร์แน่นอนพี่น้อง
บ่เห็นบ่
อืมมันมืดได้พี่น้องเลี้ยวลงไป
มันบ่มีลมมันเป็นแออัดพี่น้องอยู่โรง
เย็นได้
มาเด้อพี่น้องเด้อมาชอบซอยแดง
สร้างในลาวเนาะ
ถ้าไอ้ซอยเธอกินอย่างว่าไอ้สี่เอ้ย
<laughs>
บ่ได้แก้มือ
มาเนี่ยมันจะทำให้กินนั่นนะ
สร้างคุณน้ำบ่อพอสลาด
เมืองบาบุไทยเนี่ยแตะวัดพี่น้อง
จุ่มคนเฮ้ย
โอ้โหไม่ได้จุ่มย่อไปแล้วก็จุ่ม
โน่โน่โน่ท่านหลังอ้อเลย
ยากมันได้สิแล้วแล้วมันสิแล้วแล้วจุ่มเลยยาเขาปล่อย
มาเกินเด้อ
กินเมื่อไหร่ได้น้ำเต้นตีโม
อึ๊บพี่น้องอ่าตัวนักดีพี่น้องตามมัน
ไม่นักก็ตามไม่นักที่ดิน
ติดกับตามมันพี่น้อง
เต็มมันละคุณนี่เตือน
เดี๋ยวเราคิดดินออกก่อน
รถจะนา
ยังไม่ทันได้จะยังไม่ทันได้จะเก็ตเลยมันนี่พี่น้องเอ้ยกำลังเก็ตทำอิฐสบายอากาศสิเย็นหนาวๆพี่น้องเอ้ยมันนี่สิเย็นๆลมจนลมมัน
ลมที่วอย
ลมบ่อย
ๆลมมอยวอย
ๆเฮ็ดเวกก็มีเมื่อยไปเลยพี่น้องแดดอยู่กับแม่นแต่ว่ามันลมหนัก
เฮ้ย
อืมป้าพี่ครับ
เฮ้ย
เพื่อเขาเห็นถุงมือเอาถุงมือมาใส่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปสารหนึ่ง
นี่แหละแถวนั้นแหละ
เขาเรียกมาคนนะหาทำไม
โยกมีเกาะแต่เธอ
ยากหรอ
เกาะแต่ป้า
ใช่ไม่ได้ยินนะ
ระวังคู่โต๊ะโต๊ะกันนะเห็นไหมคู่โต๊ะโต๊ะกัน
กูรถตกอันนี้
เอาคู่ได้คู่แมวได้
เป็นพอ ฮะ
โต๊ะ
แมวคู่แล้วเอา
ได้ตัวหน่อยค่ะเห็นบ่ฮันฮัน
ลงเลย
อืม
หมุนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่มันทำ ไปได้ผู้เฒ่ามาเนี่ยได้หุ้นควางไอ้นี่มันจะข้ามไม่ผู้เฒ่ามาเนี่ยลองเป็ดอย่างนี้
แล้วเก็ตมาใส่ยังปะเนี่ย
เธอนะเจ้านะเฮ้ยเชื่อโอ้ยงามคนนะเอาแก้มเด๋ เป็นอย่างเงาๆ คือว่าเป็นแม่สีเดือนก็ได้ไร
แม่นพ่อ
บ้า ว้าวเขากินฮอดกันดูกะ ว้าวนั่น โอ้ย
อืม
ว้าว
พอแล้วแม่น